สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับคลิปนี้บ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งความน่ารักพ่อลูกระหว่างพ่อกานต์ชัยกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับหลายคนก็สิได้เบิ่งหลายคนก็สิได้เห็นนั่นแหละครับบ่าวอดุลสิมาเว้าในมุมมองของ FC แฟนคลับลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะมาคุยกันในช่องบ่าวอดุลครับ คลิปนี้ครับบ่าวอดุลเอาบรรยากาศของช่วงนะครับที่ขบวนเกาะกองเหย้าเขามาบ้านพ่อกานต์ชัยพี่น้องครับว่าจะได้ยินเสียงอีหลาน้อยย่างออกมาจากบ้านพ่อกานต์ชัยทันทีเลยครับพี่น้องครับ มูลเหตุสาเหตุของขบวนกองเหย้านี่ครับพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเว้ากับพ่อกานต์ชัยไว้ว่าพ่อว่าซั่นอยู่บ้านพ่อมีขบวนกองเหย้าบ่พะนะลาอยากฟ้อนพะนะ ป๊าดนะครับอยากได้หยังก็หาให้นี่คือพ่อกานต์ชัยของแท้เลยครับพี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับกับพ่อกานต์ชัยถือว่าเป็นพ่อลูกที่มีความหักความแพงกันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ลูกสาวโทรมาสอบถามจังสันครับอันดับแรกเพิ่นก็ดีใจแล้วครับว่าลูกสาวโทรมาบอกว่าสิไปสิมาบ้านพ่อกานต์ชัยในช่วงวันเกิดของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความดีใจที่ FC แฟนคลับก็เห็นพ่อกานต์ชัยเพิ่นมีความสุขที่สุดเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็คือลูกสาวก็บอกว่าอยากจะฟ้อนหน้ากองเหย้าว่าซั่นพ่อกานต์ชัยก็จัดให้เลยครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงที่ ขบวนกองเหย้าครับที่พ่อกานต์ชัยบอกว่าในรอบ40ปีว่าซั่นเพิ่งมีงานแรกนี่ล่ะว่าซั่นเด้เพิ่นก็แซวกันไปครับ ยังก็มือกองนะครับมือกองหรือคนตีกองนี่อายุร่วมกันว่าเป็นร้อยว่าซั่น เป็นกองเหย้าของชุมชนนะครับถือว่าเป็นสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านซอฟต์พาวเวอร์ครับพี่น้องซอฟต์พาวเวอร์เนาะ สนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้องครับกระบวนกองเหย้ากองแห่นี่เพิ่นก็ใส่ในการแห่ต่างๆเนาะบ่ว่าสิมีการมีงานของชุมชนเฮาก็สิเห็นแต่ละชุมชนนะครับเพิ่นก็สิมีขบวนกองเหย้าในการใส่เป็นขบวนแห่ก็ถือว่างดงามตามแต่ละชุมชนครับแต่มื้อนี้ครับพิเศษครับเพราะการใช้เอามา กองเหย้าแห่กองเหย้าต้อนรับลูกสาวไปบ้านพี่น้องนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่FC แฟนคลับหลายๆคนก็บอกว่านะครับด้วยความฮักความแพงแม่นบ่ครับพี่น้องด้วยความฮักความแพงของพ่อกานต์ชัยที่มีต่อลูกสาวพี่น้องครับถ้าบ่ฮักอีหลีเฮ็ดบ่ได้ได้แบบนี้แม่นบ่ลูกสาวขอหยังมาได้เบิดพี่น้องครับว่าแต่อยากได้อีหยังนะครับ เหลือแต่ดาวกับท้องฟ้าแม่นบ่พ่อกานต์ชัยเฮ็ดให้บ่ได้ครับอีหยังที่แนวมันยากครับอีหลาน้อยอยากได้หยังพ่อกานต์ชัยก็จัดให้ครับขบวนกองเหย้า การันตีความม่วนอีหลีพี่น้องขนาดเบาดุนเบิ่งจากคลิปก็ยังอยากฟ้อนใส่พี่น้องเป็นตะม่วนคักเนาะเป็นตะม่วนคักแรกๆเพิ่นก็บ่กล้าย่างไปครับโดยความอยากอายครับพี่น้องพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าย่างไปเลยว่าซั่นย่างไปเลยว่าซั่นไปเบิ่งว่าซั่นเพิ่นก็พากันย่างไปถนนนะครับโอ้บรรยากาศบ้านพ่อกานต์ชัยก็ถือว่าบ่แพ้กันกับบ้านอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับถนนยาวเข้าไป นะครับเพิ่นก็เฮ็ดถนนใหม่ครับสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วกลางทุ่งนาเพิ่นก็เฮ็ดถนนใหม่เข้าไปแล้วก็ต่อเติมไฟเข้าไปครับก็เฮ็ดให้ชุมชนนะครับระแวกใกล้เคียงได้รับเขาเรียกว่าได้รับประโยชน์นำนะครับในการใส่ไฟการเดินทางสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะถือว่านี่แหละครับสิ่งที่ บ่าวดุลอยากนำเสนอก็คือมุมน่ารักน่ารักของพ่อลูกที่เฮ็ดให้กันและกันนะครับก็คือพ่อกานต์ชัยครับบ่แม่นว่าตามใจเด้ บ่แม่นว่าตามใจพี่น้องครับตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่นเมื่อยนำมานำกันเพิ่นร่วมทุกข์ร่วมสุขมานำกันแม่นบ่ครับพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้พักบ่ได้เศร้านะครับในเมื่อมีโอกาสได้พักนะครับได้สร้างความสุขให้กับเจ้าของได้สร้างความสุขให้กับลูกสาวพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็เฮ็ดเลยล่ะครับพี่น้องบ่รอช้าที่จะตอบรับแล้วก็บอกว่ามีว่าซั่นพอแต่มีเท่านั้นล่ะครับเพิ่นก็จัดแจงหาเลยนะครับขบวนกองเหย้าได้ว่าถือใจอีหลีครับพี่น้องครับจังหวะดนตรีโจโจะครับพี่ป๋อมแปมกับผ้าน้องฟ้อนครับพี่น้องเพราะว่าอีหลาน้อยจริงๆเพิ่นเขินครับ ลูกสาวจริงๆถ้านะครับประทับใจยังเราเพิ่นสิรู้สึกว่าเขินก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็ฟ้อนผ้ากันมวลนะครับถือว่าฉลองวันเกิดอย่างมีความสุขครับพอกานต์ชัยปีนี้นะครับลูกสาวนะครับไป ร่วมงานวันเกิดและที่สำคัญนะครับมีขบวนแห่เข้าบ้านพร้อมแสดงว่าบ้านหลังนี้ครับมีแต่ความสุขความม่วนได้พี่น้องสิเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะจากบรรยากาศที่พี่น้องเห็นแมนบ่บ่าวดุลก็เว้าไปเรื่อยๆแล้วครับสาระแน่บ่มีสาระแน่เนาะพี่น้องเนาะเห็นเป็นแนวทางเดียวกันบ่พี่น้องครับ บ่าวดุลคิดว่าความสุขหนึ่งที่ลูกสาวได้รับนะครับจากพ่อกานต์ชัยก็คือสิ่งที่พ่อกานต์ชัยเฮ็ดให้นะครับถือว่าเติมเต็มความสุขเติมเต็มพลังให้กับลูกสาวในการที่จะไปสู่การสู่งานพี่น้องแม่นบ่ อีหลาน้อยนะครับเติมเต็มความสุขให้แต่คนอื่นหมายความว่าเติมเต็มความสุขให้กับพ่อแม่ FC แฟนคลับหน้าฮ้านหน้าเวทีเติมเต็มพลังให้กับผู้ที่ติดตามนะครับเพราะว่า FC ที่ติดตามก็มีพลังจิตพลัง กำลังใจในการทำงานเพราะจะได้เบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสร้างความสุขหน้าฮ้านหน้าเวทีให้กับพ่อแม่มาหลายแล้วพี่น้องครับ 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะหรือว่าช่วง ในโรงคลิปต่างๆนะครับเสียงหัวเราะนะครับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่ารอยยิ้มของลูกสาวก็เป็นพลังบวกพลังใจให้พ่อแม่ครับถือว่าพ่อกานต์ชัยเติมเต็มขึ้นให้กับลูกสาวพี่น้องเติมเต็มขึ้นให้กับลูกสาวเพิ่นก็ได้ประกาศถึงเวทีว่านะครับด้วยความฮักความแพงลูกสาวบ่ว่าสิรวยสิจนก็ฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่านะครับและที่สำคัญคือสนับสนุนลูกสาวคือเก่าครับพี่น้องสำหรับฤดูกาลหน้าครับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิได้ไป ดูแลเนาะเป็นผู้จัดการนะครับตามการมอบหมายของพ่อโจหรือบอสโจครับได้มอบหมายให้พ่อกานต์ชัยไปเป็นผู้จัดการวงสองพี่น้องถึงแม้ว่าเพิ่นสิไปวงสองนะครับเพิ่นก็บอกว่า FC พลังเงียบมาบ่ต้องคิดว่า พอกานต์ชัยสิเศร้าเว้าถึงหรือเศร้าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาน้อยครับพี่น้องมีโอกาสก็ขึ้นไล่คือเก่ามาไล่กลุ่มเปิดกลุ่มปิดมาไล่เปิดวงปิดวงนะกับผ่านพอกานต์ชัยได้คือเก่าครับ FC พลังเงียบเนาะนะนี่คือคำมั่นสัญญาความหักความแพงครับพี่น้องพอกานต์ชัยก็เติมเต็มให้ลูกสาวอ่อนซ่อนขบวนกองยาวพี่น้องเฮ็ดตามคำเว้าเนาะนี่แหละคนพูดจริงทำจริงครับพี่น้องอย่าท่าอะไรท่าพอกานต์ชัยคนพูดจริงทำจริงอีหลาน้อยถึงกับนะครับตื่นเต้นครับลูกสาวเพิ่นตื่นเต้นอยากแห่ขบวนกองยาวครับฟ้อนใส่เดินนำขบวนเลยนี่ค่ะตาหักตาแพงเรายูทูบเบอร์ที่ไปในงานอวยพรวันเกิดเมื่อวานนี้ของพ่อกานต์ชัยนะครับก็ได้คลิปกันเต็มๆเลยลองติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลกับเพียงแค่ยิบยกมาเว้าส่วนหนึ่งเพื่อให้ FC แฟนคลับในช่องบ่าวดุลได้เว้านัวหัวม่วนได้ยิ้มตามกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับน่ารักนะครับบอกได้เลยว่าตาหักตาแพงครับตุมุติมิเนาะพ่อลูกคู่บุญครับถือว่าสร้างสีสันให้กับ FC แฟนคลับได้เบิ่งอีกช่องทางหนึ่งนะครับขบวน ต้องชื่นชมขบวนกองยาวอยู่ชุมชนบ้านพ่อกานต์ชัยเนาะโอ้จังเป็นเพิ่นเล่นได้ม่วนพี่น้องครับเล่นได้เสดิร์ดเล่นได้ม่วนโซนทางนั้นเพิ่นสิมีขบวน กองยาวแล้วก็มีพิณเนาะนะครับม่วนๆนะครับให้ขบวนแห่ต่างๆนะครับและกับพิเศษก็คือขบวนแห่ปกติเพิ่นสิแห่ในงานใหญ่ๆได้พี่น้องนะครับแต่มื้อนี้ครับเอามาแห่เขามาบ้านพ่อกานต์ชัยเพื่อให้ลูกสาวได้ฟ้อน จ้างมาให้ลูกสาวได้ฟ้อนครับพ่อกานต์ชัยเฮ็ดเต็มที่เลยพ่อผู้ให้อีหลีนะครับจัดเต็มให้กับลูกสาวให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับเพื่อสิไปเติมเต็มความสุขหลังจากมีความสุขแล้วกับลุยการลุยงานนำกันเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยก็สิสร้างสรรค์ผลงานให้กับพ่อพ่อแม่ครับและก็สร้างแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็สร้างรอยยิ้มให้กับ FC แฟนคลับได้บ่หลายกันหน่อยครับพี่น้องหลายคนยิ้มตามหลายคนมีความสุขตามเห็นในคอมเมนต์ต่างๆของคลิปยูทูบเบอร์ที่เพิ่นไปถ่ายเนาะบ่าวดุลก็หยิบยกมาเว้าขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามบ่าวอดุลคนอุดรเนาะผู้เขามาใหม่ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเอาข่าวความเคลื่อนไหวของลูกสาวมาฝากความน่ารักมาฝากพี่ตอนน้องเนาะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ